อ่ะวันนี้เดี๋ยวมาดูว่า สำหรับ HARA นะ ก็คือตัวไหนที่พี่เก็บเอาไว้บ้างใน เอ่อประเภทของผ้าแข็งนะ ผ้าแข็งอะก็จริงๆก็คือคือทอขึ้นมาแล้วก็เย็บตัดตัดเลยนะเย็บตัดเลย คือเราจะไม่ไปทำอะไรกับมันอ่ะอืม ก็จะเน้นที่เนื้อผ้า เอ่อผ้าฝ้ายเส้น ขวางนะเออ ว่ามันจะ ใช้ฝ้ายถ้าถ้ามันเป็นฝ้ายตัวใหญ่นะ มันก็จะแบบว่า ผ้ามันก็จะห่างๆกันนิดนึงถ้ามันเป็นฝ้ายแบบเบอร์เล็กหน่อยมันก็จะละเอียดชิบกันเลยเออเดี๋ยวให้ดูนะ ก็ตัวนี้ ศูนย์เจ็ดเจ็ด นะ ศูนย์เจ็ดเจ็ด เห็นปะ อืม ก็ detail ก็ ตัวนี้ไอหมุดตรงนี้ไม่ไม่ไม่ มันไม่ทองอ่ะเออมันไม่ถึงกระทองอ่ะเออ ส่วนหมุดพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยไอกระดุมกระดุมอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบ ที่จะพูดยังไงทองเหลืองเหรอเออประมาณนั้นอ่ะเออ ก็ ผ้าก็ค่อนข้างสวยนะก็เป็นริมแดงแต่เป็นกระบอกเล็กนะ เออเป็นกระบอกเล็กนะ กระบอกเล็กแต่ก็เป็นริมแดงนะ ก็ตัวนี้ก็ยังพอหากันได้อยู่นะอืม ตัวไหนอะเชื่อพี่เถอะถ้าเก็บได้เก็บถ้าเออไม่มีงบก็ก็ผ่านไปก็ได้อะไรเงี้ย เก็บได้ก็เก็บไปเถอะอืม นี่นะ เอช เอ็ม เอส หนึ่ง ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด นะ ตัวนี้ผ้ากี่ออนนะจำไม่ได้นะ อ๋อสิบสี่ออนครึ่งสิบสี่ออนครึ่งราคาก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทถ้าลดแล้วนะก็อยู่ประมาณแบบพัน ปลายๆนะเออพันปลายๆลองดูช่วงโปรโมชั่นนะอาจจะเหลืออยู่พันกลางๆก็ได้นะอืมพันกลางๆก็ได้อืม ก็ถ้าใครแบบชอบกระบอกแบบ แบบไม่ใหญ่นะใส่แบบ กับรองเท้าหนังหรือว่า Converse อะไรเนี่ยมันก็มันก็ แล้วตัวนี้ก็ใส่ออกงานได้ด้วยนะสวยดี อ่ะตัวนี้ก็บอก บอกได้ตัวหนึ่ง เอ่อศูนย์ศูนย์แปดสามอ๋อนี่พูดไปแล้วเมื่อวานนี้ แต่ตัวนี้ก็เป็นสิบหกออนนะ ลองดู detail ของนิดนึงนิดนึงอ่ะเผื่อใครลืมไป เห็นไหม จะมีริมตรงกระเป๋านะ เออทั้งสองฝั่งนะอืม ส่วนพวกหมดพวกนี้ตรงเนี้ยจะเป็นสีทองเห็นไหม เออสีทองแต่ข้างหน้าก็จะเป็นแบบสีอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้เนี้ย คือเป็นแบบสไตล์แบบคล้ายๆทองเหลือง ลมลมดำอะอะไรประมาณนี้แหละเออพี่ก็ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรวะ เออก็ขอโทษทีหนึ่ง สิบหกออนนะ ตัวนี้ก็น่าเก็บ แต่ตัวนี้ราคาแรงว่ะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่พี่ซื้อพี่ก็ไม่ได้สนใจหรอก คือ ของมีอะไรมาถ้าพี่สนใจพี่ก็ซื้ออ่ะ อืม อ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ก็บอกใหญ่เป็นเป็นเป็น ผ้า ผ้าแข็งตะกร้าบอกใหญ่นะเขาระบุมาแบบนั้นนะ เอช เอ็ม อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ก็ประมาณแปด แปดจุดห้านะมั้ง เออแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ดู detail มานานแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เออเป็นทองโอ้ตัวนี้สวยเว้ย สวยสวยสวยนี่นี่เดี๋ยวให้ดูสวยสวยจริง เห็นไหม ตรงหมุดเป็นสีทองเลยนะให้ดูข้างหน้านะ ข้างหน้าเขาจะเดินริมให้สองอันแบบนี้นะแล้วตรงพวกนี้เป็นสีทองหมดเลยนะทองหมดเลย อ่าตรงนี้ก็ทองนะ ไอ้กระดุมก็ทอง ทองจริงๆเลย อืมสีทองหมดเลยทองสวยด้วย อืมตัวนี้กี่ออนนะจะไม่ได้นะ สิบสี่ออนครึ่งโอ้ผ้ากำลังใส่กำลังดีเลยสิบสี่ออนครึ่ง เออไม่ไม่ไม่แข็งไป แล้วเป็นกระบอกใหญ่ด้วย กระบอกก็กระบอกใหญ่ใหญ่เท่าไหร่อ่ะวัดเลยดีกว่า อ๋อแปด นะเริ่มต้นที่แปด เออ คือแต่ละแบรนด์มันก็แตกต่างกันตรงที่ว่า เขาบอกว่ากระบอกใหญ่ของเขาอะเริ่มต้นที่เท่าไหร่แต่เท่าที่พี่เห็นนะ ของ HARA เนี่ยเขาจะบอกว่าแปดเนี่ยของเขาก็คือใหญ่แล้ว เออแล้วเขาจะไต่ระดับไปถึงแค่เก้า ถ้าเป็นไซส์แบบสามหกขึ้นไปอาจจะถึงสิบได้เป็นไปได้อยู่ เออถึงสี่สิบแปดไซส์สี่สิบแปดเนี่ยก็น่าจะถึงสิบ สิบสองแล้วมั้งเพราะว่าพอคน sizing ขนาดนั้นนะ ใหญ่ขนาดนั้น ตัวนี้ผ้าน่าใช้ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ เออแต่ก็ซื้อเก็บไว้ <laughs> น่าใช้แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้เห็นที่มาแรงๆสุดๆนะที่ไม่ใช่ริมแดงอยู่ตัวเดียวนะก็คือเนี่ยเก้าศูนย์สองสาม อืมตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากหรอกก็คือเป็นผ้า midnight นะสิบสามออนครึ่งแล้วก็ไม่แบบ ใช้กรรมวิธีการผลิตแบบผ้าแข็งก็คือไม่ทำอะไรกับเขาเลย มาถึงแล้วขึ้นตัดตัดกันเลยอ่ะอืมตัดกันเลยถามว่าเฟดขึ้นสวยไหมพี่ บอกไม่ได้นะไม่แน่ใจอันนี้เพราะว่าสินค้าเพิ่งออกมาเมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วมั้ง เออ แต่พี่ก็ซื้อเก็บไว้ก่อนดีกว่าอืม น่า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 จะดี ส่วนตัวที่พี่แนะนำอ่ะ หาได้ถ้าชั่วโมงนี้นะ หาได้หาเลย นี่ พี่ใส่ตัวนี้ตัวเดียวของ HARA เก้าศูนย์สองสี่ อืม เป็นตัวที่สวยมาก แบบว่าพี่ชอบผ้าของเราอันนี้พี่ใส่มาสามสี่ครั้งนะ แบบผ้าแบบ ละเอียดยิบเลยแบบ มันแบบ ผ้ามันสวยมาก แล้วดูพอมันขึ้นแล้วมันขึ้นขอบนะ ขึ้นขอบอะไรพวกเนี้ย หรือแค่กระเป๋าแค่นี้พี่แค่ใส่สามสี่ครั้งนะแล้วแต่ใส่สามสี่ครั้งพี่พี่ซักตลอดนะ เห็นไหม การหลุดของสีเขามันจะดีมาก ถ้าเกิดไปถึงมือพวก บั้นไฟนะ น่าจะไปได้ไกล อืม น่าจะไปได้ไกลเลย ตัว เก้าศูนย์สองสี่ เนี่ยนะ เออ แต่พี่ไม่ไม่ ไม่ไม่นิยมปั้นเฟดพี่ชอบใส่ เรียบๆหรูๆหน่อย เออ อันนี้ก็เป็นสไตล์แต่ละคนนะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน อืม เออ พี่มีสองอย่างที่พี่ อันนี้จบไปแล้วนะ ผ้าแข็งนะ คลิปนี้ยาวนิดนึง เออ full tank full tank ตอนนั้นจะให้น้องผู้หญิงแต่ไม่ติดต่อมา เดี๋ยวพี่จะแจกตัวนี้นะ กับเสื้อ HARA แบบพี่เดินไปเดินมาแล้วไปเจอ เดี๋ยวก็จะแจกให้นะ ก็ลองคอมเมนต์อะไรมากัน ถ้าพี่ถูกใจพี่ก็ให้เลย เออ ง่ายดี ไม่ต้อง เรื่องเยอะ คือ เดี๋ยวก็แบบว่าแบบ โอ้ แต่ไม่ต้องขอนะ ถ้าขอเนี่ย พี่ยิ่งแบบว่ายิ่งไม่ให้เข้าไปใหญ่เลยอ่ะ เออ น่าจะรู้ใจพี่กันได้แล้วนะถ้า